ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะจ้า
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตามต่อเนาะสูตรหวยลาวคุณยายนะคะ
อืม สูตรเก่านะบ่เอาสูตรใหม่ดอก นี่เด้ให้สองกับเก้าได้บ่เข้านี่
แต่คุณยายอันเก่า อืม อ่ะท่านผู้ชมค่ะ
เขาก็สิเข้างวดนี้ล่ะ
งวด ออกเนี่ยก็คือยายสี่สี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสี่สี่
สิบสี่กับหกสาม
เอ่อ สี่สี่หกสาม หนึ่งสี่นะคะเอาคุณยายหนึ่งสี่คุณยายเข่าเดียนคุณยายบ่ได้จับให้สุดตรง
เออ บ่
เออ คุณยายบ่ได้จับซื่อ
อืม
หกสามบ่มีมีแต่ หกเก้านะคะ
อืม เลขกลับกันเด้เลขงวด แต่เก่ากลับกันเข้าเดะเดะ
อืม อ่ะสูตรยาวนะคะท่านผู้ชม
จับไว้เอาเด้ มีแต่สี่เด้
อืม
เด้อ เลขกลับกันเด้ว่าอันสิเข้าอยู่ดอกมัน
อืม ในชุดเนาะคุณยาย
อืม อืม สามศูนย์เก้าเด้อ เลขกลับกันเด้องวดนี้
อืมหนึ่งของคุณยายในชุดมีหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะ แอดมักหนึ่ง
มีอยู่แต่ว่า
อืมเจ็ดสี่
เขาเป็นเลขกลับกัน
อืม
แต่เก่ามันเคยอยู่ในแถวนี้
อืม ค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณยายว่าเลขกลับกันผู้ใดทุนหลายกะเอ่อ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสิบชุดเนาะคือชุดล่างนะคะงวดที่ผ่านมาหกสามนะคะท่านผู้ชมค่ะมาดูในชุดมีเจ็ดสี่
อืม อืม เลขกลับกัน
แปดห้าเก้าหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด สองเก้าสามศูนย์ สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง ห้าสอง
ห้าสองโอ้ยระวังให้ดีเด้อ
นี่ได้เอาสองหาให้
เนาะ ใครชอบศูนย์นี่ก็จะมีศูนย์เจ็ดใครชอบหนึ่งก็จะมีหนึ่งแปดเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ตัวเลขไม่นั่นกันเลยเนาะ
เลขกลับกันมักจะเข้านี่
อ่ะ มาดูชุดบน อ่ะ อ่ะงวดของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอ่ะสี่สองห้าชุดบนสามตัวห้าสามหกหกสี่เจ็ดเจ็ดห้าแปดแปดหกเก้าเก้าเจ็ดศูนย์
นี่เลขกลับกัน
ศูนย์แปดหนึ่งอ่ะระวังสามตัวนะฮะท่านผู้ชม
อืม
หนึ่งเก้าสองสองศูนย์สาม
เลข
นี่
เลขกลับกันมักจะเข้า
เนาะ เออเอามาดูห้าชุดเด่นเจ็ดสามเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสี่นะคะ
อืม
สามสี่สองห้าสามศูนย์เก้าหกนะคะใครไม่ชอบที่คุณยายจับก็นี่เลยนะ
อืมก็นี่เลขกลับกัน
สิบชุดเด่นนะคะท่านผู้ชมเพราะเพราะว่าบนล่าง จะตรงกันเนาะยายเนาะ
อืม
มีแค่สิบชุดถ้าถ้าสูตรยาวมาแบบนี้นะคะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้านะคะท่านผู้ชมคะอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะหวยลาวงวดวันที่
อืม มันมักจะ
ยี่สิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ
อืม อืม อืม
วันจันทร์พรุ่งนี้นะคะ